สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับคนลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ช่องนี้แม่หมอจะเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาต้องเอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดของท่านไปหาในเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตให้ทราบลัคนาก่อนนะคะ แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกับคลิปคำทำนายของแม่หมอว่าตรงหรือไม่ แต่ถ้าใครที่ไม่ทราบลัคนาจริงๆก็อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ ก็สำหรับเดือนพฤษภาคมของคนลัคนาราศีมีนแม่หมอก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะ เรามาดูไพ่ของคนลัคนาราศีมีนกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่ประจำตัวของคุณจะเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนี้แสดงถึงความไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ มีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เบื่อหน่าย อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ในช่วงชีวิตในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ เป็นช่วงที่เรียกว่า อ่า เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ของไม่ถูกใจนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือเป็นคนช่างเลือกอะนะคะ เป็นคนช่างเลือก สิ่งที่เราหวังอาจจะไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ได้หวังกลับได้มาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ส่วนไพ่ประกบหน้าก็เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญช่วงนี้คนลัคนาราศีมีนจะค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เรียกว่าขี้เหนียวก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเก็บเงินอย่างเดียว ไม่ไม่ค่อยจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายช่วงนี้ ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะเรียกว่ามีเงินขึ้นมาหน่อยนะคะ มีโอกาสที่จะรวยนะ คือใครที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะรวยนะ เพราะเขารู้จักประหยัดเงินนะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของตำแหน่งของไพ่ใบที่สามจะเป็นไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ The Fool เป็นตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้า แล้วก็ความคิดของคุณนะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งที่สามเนี่ยนะคะ ก็เป็นความคิดของคุณแล้วก็เรียกว่าคุณกำลังมีความคิดอะไรใหม่ๆ คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีความคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจบางอย่างนะคะ ก็ได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ที่เราอยากจะทำนะคะ มีการอาจจะมีความคิดเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวหรือไปเผชิญโชคยังต่างประเทศก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงไพ่ของเอ่อคนที่เรียกว่ารักอิสระนะคะ มองโลกในแง่ดีแล้วก็ชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสนุกสนานไปวันๆอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็ไม่ยึดติดกับวัตถุนะคะ เป็นคนค่อนข้างเจ้าสำราญรักการผจญภัยนะคะ ถ้าเป็นเจ้านายหัวหน้าคุณก็จะสไตล์นั้นแหละนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานก็เหมือนกับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆหรือได้กำลังคิดที่จะได้งานทำใหม่ๆก็ได้นะคะ ได้งานใหม่ทำอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการ ออกเดินทางที่ดีนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งความคิดของคุณ แล้วก็เป็นตำแหน่งของ คุณพ่อของคุณด้วยนะคะ ก็มีโอกาสบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกับคุณพ่อก็ได้นะนะคะ จริงๆไพ่ The Fool เป็นไพ่ที่ดีนะ บางคนอาจจะมองว่าไพ่ The Fool นี่เป็นไพ่แบบ หาสาระไม่ได้ แต่ในตำนานแล้วไพ่ The Fool เป็นไพ่เขาเป็นคนมีสาระนะคะ เป็นคนมีสาระแต่เขาต้องแบบ เขาแค่ทำตัวเป็นคนไร้สาระเอง แต่จริงๆเขาเป็นคนมีสาระนะ The Fool นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่สี่หลังบ้านคุณนะคะ ไพ่หลังบ้านคุณเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนี่ก็ เรียกว่าที่บ้านของคุณอาจจะมีการทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันแบบ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบางอย่างที่มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ หรือว่าการทำมาค้าขายที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคได้นะคะ ไพ่เก้าถ้วยนี่ก็ยังหมายถึงเอ่อ เรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนนะคะ รักซ้อน รักแทรกเข้ามาในบางคนบางท่านนะคะ นอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงพ่อม่ายนะคะ พ่อม่ายคนที่มีครอบครัวมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอพ่อม่ายมาจีบนะคะ ไพ่พ่อม่ายก็ขึ้นมาสองใบนะคะ King of Cup ก็ขึ้นนะคะ มีโอกาสที่เจอพ่อม่ายมาจีบก็ได้นะคะสำหรับคนมีนนะคะ ตำแหน่งของไพ่ตำแหน่งนี้นะคะ คู่ของคุณอะคู่ของคนมีนนะ จะค่อนข้างที่จะ เรียกว่า หวานเสน่ห์นิดนึง มีเสน่ห์นะคะ ไม่เชิงว่ามีเสน่ห์อาจจะแบบ อยู่ในช่วงของ อมีคนเข้ามารักมาชอบ หรือว่า แฟนของเราเองน่ะนะคะ ไปกิ๊กกับใครหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ ดูจากหน้าไพ่นะ แต่ไม่ได้ฟันธงว่าถึงขนาดเป็นไพ่ Devil นะคะ ไพ่ถ้า Devil ขึ้นมาแล้วก็แน่นอนเป็นความรักที่ toxic มากๆ แต่ว่า ไพ่เก้าถ้วยก็ยังถือว่าไม่ได้รุนแรงมากมาย อาจจะมีแบบ แอบคุย ไปแอบ คุยกับสาว อะไรประมาณนี้ คุยกับสาว คุยกับหนุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีคน คนอื่น หรือว่ามีมือที่สาม เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ห้า ซึ่งเป็นอดีตที่ผ่านมานะคะ ตำแหน่งที่ห้า เป็นไพ่ ของอัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นเรื่องของการหมุนเงิน การนำ นำเงินไปหมุนหรือว่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าไปต่อยอดในเรื่องของสถาบันการเงินนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการหมุนเงินนำเงินมาลงทุนก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของคนที่หาเงินเก่งมีหัวทางด้านการเงินนะคะ เรื่องของการเงินมีการจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่หกนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่หกนะคะ ก็เรียกว่า เป็นไพ่ที่ดีเหมือนกัน เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าก็เรียกว่า เป็นไพ่ที่เป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ งานหรือว่าอะไรต่างๆที่คุณ ไปสมัครไว้นะคะ ใครที่ ไปสมัครงานไว้ก็จะได้เริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ ได้แสดงฝีมือหรือว่าได้โชว์ผลงาน สำหรับเรื่องของการทำงานของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวข้องกับการผจญภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Fool เข้ามาด้วยนะคะ หลายๆคนน่าจะมีเรื่องของการเดินทาง การผจญภัย หรือว่าการเข้าไป ศึกษา หรือว่าเรียนต่อในคอร์สอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เป็นไพ่งานที่เรียกว่า เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ย ใครที่ไปสมัครงานแม่หมอว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการสมัครงานนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Fool เข้ามา แล้วก็ยังมีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่าการทำงานมีโอกาสก้าวหน้าในการทำงาน มีข่าวดีหรือว่ามีโอกาสได้แสดงฝีมือในเรื่องของการทำงานนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนกระตือรือร้น พร้อมที่จะค้นหาสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กระทำอะไรบางอย่างของคุณนะคะ ก็เรียกว่า คุณมีนมีไฟนะ มีไฟ มีความหวังอย่างแรงกล้าเลยนะ ไพ่ Major Arcana ขึ้นตำแหน่งที่ห้าของคุณเป็น The Star คุณมีความหวังที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เป็นการเป็นเป็นความหวังหรือความตั้งใจที่ค่อนข้างจะสวยงาม แม่หมอบอกงี้เลย มันค่อนข้างที่จะสวยงาม เป็นการฟื้นฟู เป็นการปลูกสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาน่ะ จากหน้าไพ่นะคะ แต่ตำแหน่งที่เจ็ดคือตัวปัญหาของคุณนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดคือปัญหาคือไพ่เจ็ดดาบ เออ ไม่ใช่เจ็ดดาบ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบนี่ก็ ให้ระวังเรื่องอะไร ก็คงจะเป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหานะคะ อุปสรรคปัญหาหรือว่า เอ่อ อุปสรรคปัญหาความยากลำบากนะคะ ที่คุณต้องเผชิญนะคะ รวมทั้งศัตรูนะคะ ที่เข้ามาทำให้เกิดอุปสรรคได้ในบางครั้งบางคราวนะคะ แต่ว่าแม่หมอดูแล้ว ไพ่ อัศวินถือดาบเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ดาบ ที่มีรูปค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะในหลายๆในหลายๆสำรับของไพ่ ของไพ่ยิปซี แต่แม่หมอว่าความหมายมันแท้จริงแล้วแม่หมอว่ามันไม่ได้น่ากลัว แม่หมอว่ามันเป็นไพ่ที่สื่อถึงความดุดัน การต่อสู้และกล้าและกล้าเผชิญนะคะ แม่หมอบอกบอกเลยว่าสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องนี้ของคนลัคนาราศีมีนคือคำพูดนะคะคำพูดที่ขวานผ่าซาก คำพูดที่ขวานผ่าซากหัวแข็งแล้วก็ไม่ยอมใครมันจะทำให้แบบ หลายๆคนอาจจะเกิดปัญหาหรือว่าประเด็นขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของตรงนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณทำอยู่ มันขาดคนที่จะคอยช่วยเหลืออุปการะนะคะต้องทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งหมดเลยนะคะแต่ไพ่ใบนี้ใบนี้นะคะสื่อถึง ชัยชนะและก็ความสำเร็จนะ ถ้าคุณกล้าที่จะลุย กล้าหาญหรือว่าลุยได้ทุกสถานการณ์คุณผ่านอุปสรรคนั้นไปได้นะคะไพ่ใบนี้คือมันต้อง ใช้แรงกายแรงใจน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ คือไพ่เหมือนกับมาบอกว่า เออ เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคศัตรูแต่ว่าต้องทำใจให้เข้มแข็งขยันและก็อดทนจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ถือว่าไม่ไม่ได้มีปัญหานะแต่ว่ามันก็จะต้องแบบลุยๆหน่อยสำหรับคนมีนในช่วงนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งที่แปดเนี่ยเป็นไพ่ของ ราชาถือถ้วยนะคะมันจะมีคนที่เข้ามาให้การช่วยเหลือคุณนะ นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจิตใจดีนะคะเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดเนี่ยให้คำแนะนำคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณปรึกษาเพื่อนฝูงนี่ได้เลยนะคะเพื่อนให้การช่วยเหลือคุณดีนะคะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่าที่คอยให้คำแนะนำชี้แนะคุณดีนะคะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นะคะ ไพ่ก็ออกมาค่อนข้างดีเกือบทุกใบเลยนะคะเนี่ยนะคะ เรียกว่า แต่ว่าไพ่มันไม่ค่อยจะ action รุนแรงมากมายหรือว่ามีไพ่ที่เป็นเรื่องของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเท่าไหร่แต่มันจะเป็น แรงผลักดันในสภาพจิตใจของคุณมากกว่านะคะที่แม่หมอดู มันก็เป็นจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ออกแนวที่ดีนะของคนมีนนะคะ แต่ว่า ไพ่ ราชาถือถ้วยเนี่ยนะคะบางทีก็จะไปเกี่ยวข้องกับพวกหมอก็ได้นะ พวกหมอพวกจิตแพทย์พวกนี้นะคะ ก็จะมีคนมาให้การช่วยเหลือนะคะถือว่าโอเคนะคะ ส่วนตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่ The Star นะคะไพ่ The Star นี่ก็เป็นความคิดลึกๆของคุณนะคะ ความคิดลึกๆของคุณเนี่ย หนึ่งแหละแม่หมอคิดว่าคุณกำลังคิดจะฟื้นฟูอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะฟื้นฟูปรับปรุงอะไรบางอย่างให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาหรือว่าอยากจะปลูกต้นไม้หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับบ้านต่อเติมบ้านซ่อมแซมรื้อถอนนะคะหรือว่าอยากทำธุรกิจที่เกี่ยวกับบ้านเช่นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เฟอร์นิเจอร์ ปลูกต้นไม้ ประดับบ้านนะคะ หรือว่ามีการรีโนเวทบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความคิดของคุณนะคะ อีกในหนึ่งไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าคุณอยากกลับไปอยู่บ้านน่ะนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากกลับไปอยู่บ้านไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีความสุขตามอัตภาพของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ The Star นะคะ มาดูไพ่สรุปของคุณนะคะ ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของคนที่ช่างฝันช่างจินตนาการมีความเพ้อฝันนะคะ แล้วก็อยากทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าก็ได้แต่ฝันได้แต่เพ้อฝันไม่ลงมือทำสักทีนะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยนี่เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เมตตา ก็เรียกว่าเป็นไพ่ที่มาให้คุณเหมือนกันสำหรับไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่สรุปของคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วคนราราศีมีนจะมีเสน่ห์นะ คุณมีโชคในเรื่องของความรัก จะมีคนมารักมาชอบเยอะ มีเสน่ห์นะคะ บางคนอาจจะได้ของขวัญของฝากที่เราแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่เราฝันไว้อะไรประมาณนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการตัดสินใจแล้วนะคะ ต้องเรียกว่าตัดสินใจให้ดีนะคะ ว่าอันไหนคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ ต้องเรียกเรียกว่าไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังในการเลือก ถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้ว หรือว่าเรื่องต่างๆก็ตาม ถ้ามีการให้เลือกคุณต้องเลือกดีๆนะคะ เลือกว่าสิ่งไหนมันดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ เพราะว่ามีสิ่งของมากมายในไพ่เจ็ดถ้วยนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนลัคนามีนนะคะ เอ่อ ไพ่ค่อนข้างจะดีนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่หมอว่าดี ไม่หมอว่าดีนะ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูดีๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาโดยเฉพาะคนโสดแล้วนะคะ ก็เลือกให้ดี เลือกให้ถูกนะคะ แต่ถ้าเป็นสถานะคนคุยนะคะ คนคุยนี่ก็ระวังเรื่องของรักแทรกนะ แต่คุณก็เนื้อหอมไม่เบาเหมือนกัน <laughs> ก็มีคนเข้ามารักมาชอบเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนคนมีคู่นี่ก็เอ่อคล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกัน ระวังเรื่องของรักแทรก มือที่สามที่จะเข้ามานะคะ แต่มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก มันอาจจะเป็นไพ่ของคนที่เข้ามาแอบคุยกับแฟนเรา หรือแฟนเราไปคุยกับเขาอะไรประมาณนี้ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ เพราะว่าออกจะดูแบบว่ามั่นใจตัวเองเหลือเกินว่าตัวเองหล่อตัวเองสวยอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ ก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้สำหรับไพ่เนาะนะคะ เอ่อ แต่โดยรวมแล้วแม่หมอว่าดี แม่หมอว่าดีนะคะ อ่ามันมีไพ่ที่ take action อีกไหมสำหรับเรื่องของกิจการงานเป็นยังไงบ้างนะคะ กิจการงานเนี่ย อ่ามันอยู่ในช่วงที่คุณเก็บสะสมเงินอยู่ตอนเนี้ยนะคะ การลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยคุณก็เรียกว่ายังไม่ถึงกับหวือหวามากมายนะ แต่ว่ายังพอไปได้ส่วนมากการเงินของคุณจะไป จะไปลงทุนกับสิ่งที่มันไม่มีความเสี่ยงสูงนะคะ จะไปลงทุนกับสิ่งที่มันไม่มีความเสี่ยงสูงเช่นอาจจะเก็บเงินในธนาคารเพื่อกินดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะ รักที่จะทำงานเกี่ยวกับพวกทางด้านศิลปะก็ได้นะคะงานที่มันแบบไม่มีความเสี่ยงสูงน่ะนะคะหรือว่าใครที่มีกิจการอยู่แล้วทำมาค้าขายอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้เปิดร้านขายของอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นไปได้ดีนะ ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นช่วงที่คุณเก็บสะสมเงินตอนนี้นะคะไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณก็เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าเอ้ยถือเงินนะคะ คือกำลังเริ่มสะสมเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองช่วงนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อย่างอย่างใจเราเท่าไหร่นักในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นที่ เหตุการณ์สภาวะเหตุการณ์บางอย่างโควิดอะไรประมาณนี้นะคะแต่อนาคตเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานหรือว่ามันมีการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆขึ้นมานะคะบางคนอาจจะมีการ ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะแต่มันเป็นเรื่องดีๆนะในเรื่องของการงานนะคะ ก็เรียกว่าไพ่ของคนมีนถือว่าโอเคส่วน ในเรื่องของคนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไหมนะคะ ช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะคะไปเรื่อยๆก่อนยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของ การปรับเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน แต่ว่าใครที่แบบหางานอยู่มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่นะคะเป็นได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะนะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีมีนจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆในเดือนพฤษภาคมแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะเก็บหอมรอมริบใครที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวก็อยู่ในช่วงที่ เก็บเงินเก็บออมเรื่องเงินเรื่องทองเพื่อที่จะทำทุนต่อไปนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะมันไม่ค่อยมีไพ่ร้ายเท่าไหร่อ่ะ นะคะ สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพร่างกายยังยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของเอ่อความเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าลองออกกำลังกายดูนะคะถ้าใครที่แบบกักตัวอยู่บ้านอาจจะลองหาอะไรทำแก้เบื่อก็ได้นะคะออกกำลังกายดูบ้างนะคะสุขภาพจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะคะถือว่าดี ไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยคือปัญหานะคะ ปัญหาก็คือว่า อย่างที่บอกเลยคือเอ่อ ต้องมีความอดทนความความกล้านะสำหรับไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยต้องมีความกล้าที่จะลุย ในทุกสถานการณ์อย่ากลัวนะคะอย่ากลัวไพ่สนับสนุนก็ขึ้นมานะคะสำหรับไพ่คิงถือถ้วยเรียกว่าคนรอบข้างสถานการณ์รอบข้างให้การช่วยเหลือและก็คำแนะนำดีนะคะคุณจะเจอคนที่ใจดีนะคะมาให้การช่วยเหลือสำหรับคนลัคนามีนในรอบคำทำนายเดือน พฤษภาคมนี้นะคะ มีคำถาม ที่อยากจะถามอะไรอีกไหมครบหมดหรือยังที่แม่หมอทำนายมาครบหมดแล้ว พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่สุขภาพดีอยู่ครอบครัวดีอยู่จ้า นะคะ ขาดอย่างเดียวที่ที่บอกนั่นแหละ กล้าไหมกล้าลุยไหม สำหรับคนมีนนะคะไพ่บอกว่าคุณให้คุณกล้าลุย กล้าลุย ในทุกสถานการณ์ มีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้าในทุกสถานการณ์ นะคะถ้าคิดจะออกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะก็เรียกว่า ไพ่ค่อนข้างที่จะดีเนาะ มีคนมา รักมาชอบหรือว่าเมตตาคุณเยอะถ้าดูจากหน้าไพ่ถือว่าดีนะคะในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะวันนี้แม่หมอต้อง ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในเดือน มิถุนายนนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ สวัสดีค่ะ